ครับผมวิธีแกะ อ่าฝา อ่าครอบประตูออกนะครับ คือ มือเปิดด้านในหักครับ เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ วิธีแกะ ครับ ก็ให้แกะ ลำโพงออกก่อนนะครับ ครับ สลักของลำโพงนะครับ ให้แกะลำโพงออกก่อน ครับลำโพงจะอยู่ตรงนี้โอเค พอแกะลำโพงเสร็จ ต้องไขน็อตตรงนี้ออกครับ แล้วก็แกะตรงนี้ออกครับ แล้วก็จะมีน็อตตรงประตูสองตัวครับ ตรงนี้ หนึ่งตัว ครับผม และตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ แล้วอย่าลืมน็อตอยู่ข้างล่างนี้อีกสองตัวนะครับ เอาออกให้หมด ออกเสร็จจับยกเลยครับ ครับ ปลดสลักนี้ออก ก็สลัก นี่ครับมีอยู่สามที่ครับผม ครับผม ในการเปลี่ยน ที่มือจับด้านในนะครับที่มันแตกนะครับของ Everest ประตูฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ ผมซื้อมายกชุดนะครับผม ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องแกะชิ้นนี้ออกจากตัว ตัวประตูนะครับ เพราะถ้าแกะเราต้องไปเป่าลมร้อนออกแล้วก็ไอตัวที่ใส่ไฟ อ่า ambient light จะไม่มีนะครับจะไม่มีใส่เหมือนเดิมกับของ ของของแท้นะครับผมเห็นไหมครับไม่มีใส่เลยครับไม่มีสลักให้เสียบนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวเดิมที่อยู่กับรถนะครับ ไม่ต้องไปแกะออกนะครับผม เราแกะเอาแค่ที่จับครับผม เนี่ย เราแกะเอาที่จับแค่ที่จับเท่านั้นครับ อ่า ง่ายๆครับ เราให้เราดันสลักตัวนี้ออกมาครับผม เอาไขควงปากแบนครับ ดันออกมาได้เลยเนี่ย ครับ ใช้ไขควงปากแบนดันออกมาครับ ดันสลักตรงนี้ออกมา ดันแล้วดึงเลยครับ เนี่ย พอดึงเสร็จ เราก็เอาเฉพาะ อ่า มือจับไปนะครับ โดยที่ไอ้โครงนี้ไม่ต้องไปรื้อจากรถครับ ใส่ง่ายๆครับผม ไม่ต้องไปเป่าลมร้อนนะครับ ครับ เวลาใส่เข้าไปก็ง่ายๆครับ วาง อ่า ตัวสปริงใส่ตรงไปแล้วใส่ขาล็อกเสียบเข้าไปนะครับ ครับผม วางสปริงไว้ แล้วก็ดันให้สุดครับผม ก็จะเป็นตัวล็อกฝาล็อกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือก็คือ อ่า ถ่าย ถ่ายคลิปคนเดียวไม่ได้ครับ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างข้างนอกให้ดูนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยนะครับ ของโครงรถนะครับ เหลือแต่จะประกอบครับ เนี่ยครับ ข้างในเราไม่ต้องไปแกะอะไรเลยครับผม เอาแค่สลักตรงนี้ออกครับ ดึงสลักแล้วก็ใส่เกลียวเข้าไปใส่ที่จับเข้าไป เพราะว่าขาตัว Ambient Light ของเราในห้องโดยสารนะครับ จะใส่ได้พอดีเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ครับผม ไฟ Ambient Light เราก็ใส่ได้ที่เดิมเหมือนเดิมครับผม มีสลักมีขาเรียบร้อยนะครับ ใช้ของเดิมที่มากับรถเลยครับ ไม่ต้องแกะออกนะครับผม โอเคครับ ครับผม ก็เป็นนั้นว่าใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับผม เหลือหลังจากนั้นก็ประกอบนะครับผม ขันน็อตหนึ่งตัว สองตัว สามตัว แล้วก็สี่ ห้าตัวครับผม ทั้งหมด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าประกอบเข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่ลำโพงเสียงแหลมตรงนี้เข้าไปให้เรียบร้อย ครับผม หลังจากเราใส่ลำโพงเรียบร้อยใส่น็อตให้ครบนะครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยน็อตอย่าเพิ่งประกอบตัวนี้เข้าครับ ให้เรา Test ไฟ ambient light เรานะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับ แล้วก็เปิดไฟหรี่ว่าไฟเราติดไหม นะครับ เห็นไหมครับ ติดเรียบร้อยสีแดง ครับผมเราต้องเช็คก่อนนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเข้าไม่ได้เช็คเกิดไฟไม่ติดก็จะได้แกะอีกรอบนะครับผมตัวนี้ไฟติดเรียบร้อยนะครับ ผมดับให้ดูครับ ก็จะไม่มีโอเคนะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยประกอบ เข้าให้ครบนะครับผมโอเคครับ ครับผมก็เป็นอันว่าประกอบเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ปกติ เหมือนมาจากโรงงานครับผม ครับในการ เปลี่ยน มือเปิดด้านในของ Everest ฝั่งคนขับนะครับผม โดยที่เราเอาแค่ ตัวมือเปิดเท่านั้นครับอย่าไปรื้อทั้งหมดนะครับ ครับผม เอาเฉพาะแค่ตัวนี้มาใส่ แค่นั้นครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับขอบคุณครับ